สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คราฟคาเฟ่ค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ปลาคราฟมีมากกว่า 10,000 ตัวเชียวค่ะ อยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ อยู่เส้นคลองชลประทาน ก่อนถึงสวนราชพฤกษ์เพียง 200 เมตรขาเข้าเมืองค่ะ ที่นี่นอกจากมีปลาคาร์ฟแล้ว ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เริ่มต้นจากหน้าร้านก็ว้าวแล้วค่ะ แล้วข้างในจะเป็นยังไงนะ ต้องไปดูกันค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปด้านใน เราจะต้องมายืนบนตะแกรงเพื่อฆ่าเชื้อที่อาจจะติดมากับพื้นรองเท้าของเราค่ะ เพราะน้องปลาคาร์ฟติดเชื้อง่าย เพื่อความปลอดภัยของน้องปลานั่นเอง เมื่อเดินเข้ามาด้านในแล้วรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้คือบ่อปลาคาร์ฟที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ ตั้งอยู่ตรงกลางของร้าน และมีปลาคาร์ฟที่มีสีสันสวยงามเยอะมากๆด้วยค่ะ เขาตกแต่งร้านโดยปล่อยน้ำให้ตกมาจากบนหลังคา เหมือนฝนกำลังตกได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่แล้ว เขายังมีอาหารญี่ปุ่นไว้บริการด้วยนะคะ ใครชอบทานอาหารญี่ปุ่นและได้บรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น ต้องที่นี่เลยค่ะ แนะนำเลย เราไปชมบรรยากาศโดยรอบร้านกันค่ะ ต้องค่อยๆชมกันไปนะคะ ถึงจะได้ซึมซับบรรยากาศที่แสนจะ slow life และสบายๆกันค่ะ โซนนี้เขายังมีบ่อปลาอยู่ด้านในระหว่างโต๊ะด้วยค่ะ แบบว่าให้ได้สัมผัสกับน้องปลากันทุกโต๊ะเลยนะคะ ใครที่ชอบน้องปลา โดยเฉพาะน้องปลาคาร์ฟต้องชอบและหลงรักที่นี่แน่นอนค่ะ และนี่คือโซนด้านในค่ะ จะมีที่นั่งสำหรับทานอาหาร เหมาะสำหรับกลุ่มใหญ่ บริเวณด้านข้างก็จะติดกับสวนป่ามอสด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ เขาตกแต่งโซนนี้ด้วยของสะสมประเภทโมเดลหุ่นยนต์ค่ะ ใครที่ชอบหุ่นยนต์มาชมที่นี่ได้นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ และนี่คือโมเดลรถไฟค่ะ ที่ใหญ่และสวยมาก และยังสามารถใช้ได้จริงด้วยนะคะ แค่เราหยอดเหรียญรถไฟก็วิ่งแล้วค่ะ ขอนั่งพักประเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนป่ามอสกันต่อค่ะ และนี่คือสวนป่ามอสค่ะ อยู่โซนด้านหลังของร้าน ทำไมถึงเรียกว่าป่ามอสเหรอคะ ก็เพราะว่าเขาจัดสวนแบบป่าดงดิบชื้น ที่นี่มีแต่ต้นมอสและต้นเฟิร์นเต็มไปหมดค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกเลยว่าเย็นมาก ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีป่ามอสอยู่ใกล้ๆเมืองแค่นี้เอง มันน่าทึ่งมากค่ะ เราเข้าไปชมความสวยงามพร้อมกันเลยค่ะ เขาตกแต่งออกแนวแบบสวนญี่ปุ่นนะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ และในสวนนี้ยังมีซุ้มที่เราสามารถมานั่งชมสวนได้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะคราฟคาเฟ่ที่นี่นอกจากปลาคาร์ฟแล้วก็ยังมีสวนสวยๆกาแฟอร่อยๆและมีขนมเค้กนอกจากนั้นยังมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าชอบบรรยากาศอย่างนี้ขอเชิญที่นี่เลยนะคะ สำหรับวันนี้จบทริปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทริปถัดไปกันค่ะขอบคุณมากค่ะ